ตอนนี้เราได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นตั๋วที่เราจะนั่งรถไฟนะคะ จากกวางโจวไปที่ฮ่องกง เป็นตั๋วแบบนี้ เราก็จองตั๋วล่วงหน้าเลย เพราะว่าวันนี้วันที่ 20 แต่เราจะไปกันวันที่ 24 เราต้องมาซื้อก่อน เผื่อไม่มีที่นั่งนะคะ เราก็ได้เลือกที่นั่งก่อนด้วย ก็จะได้เป็นตั๋วแบบนี้มา ประมาณ 179 หยวนนะคะ ไม่แพงเกือบเกือบพันหนึ่ง เย้ นี่ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ข้างในแล้วนะคะ เมื่อกี้ตอนที่มาถึงแล้วก็กำลังไปต่อคิว เพื่อจะขึ้นเครื่องนะคะ ก็มีแบบเจ้าหน้าที่มาถามว่าไปเปล่าที่นั่งพิเศษอะไรอย่างนี้ ก็คือเพิ่มเงินอีก 350 บาท ก็เลยจ่ายไป เราก็เลยไม่ต้องเข้าคิว ก็เลยได้เข้ามาข้างใน ก็จะไวขึ้น แต่ตอนนี้ข้างในก็ร้อนมากอึดอัดนะคะ แอร์ไม่พอ ต้องไปดูคนเนี้ย ต้องไปดูคนเนี้ย นั่งแบบอึดอัดใกล้ตายแล้วตอนเนี้ย จริงจัง ยังไม่ทันถึงไหนเลย คุณต่อพงษ์ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่
รอกระเป๋า
ตอนนี้รอกระเป๋าอยู่นะคะ น่าจะมาหลังสุดเพราะเราเช็คอินเร็ว ตอนนี้ถึงที่จีนเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่กวางโจวแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปโรงแรมนะคะ มาถึงที่กวางโจวแล้ว เราเดินทางโดยการนั่งแท็กซี่ไป เพราะว่าตอนนี้ประมาณตี 2นะคะ เราจะนั่งแท็กซี่ไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตี 2แล้ว เดี๋ยวก็จะไปถึงโรงแรมที่พักเราจะเลือกอยู่ใกล้ๆกับตรงเป่ยจิงลู่นะคะ จะเป็นถนนคนเดิน ถ้าเราแบบไปไหนอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรก็ตามกลางคืนเรายังแบบสามารถเดินไปเดินเล่นได้ใกล้ๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไปต่อรถอะไรให้วุ่นวาย เราชอบความเป็นมีกง แท็กซี่ที่นี่จะมีกรงทุกคันเลยนะแบบเนี้ย ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ เราพักกันอยู่ที่นี่ อยู่แถวเส้นถนนเป้ยจิงลู่เลยค่ะ นี่เดี๋ยวรอห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไปข้างบนละ ก็จองห้องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่าน booking.com เราจะใช้บริการที่นี่บ่อยมากเพราะว่าสะดวก นี่ก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ นี่สภาพภายในห้องพักนะ ถือว่าโอเคเลยคืนหนึ่งถูกด้วย ไม่แพง มีโต๊ะทำงานอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเตียง คู่ ถือว่าโอเคเลยนะคะเนี่ย เนื่องมาจากว่าเราก็จะหิวหน่อยๆนะคะ ก็เลยซื้ออันนี้มา มาดูกัน เป็นมาม่าเขาบอกว่าอันนี้อร่อย นะคะ แล้วก็มีขนมด้วย ขาดไม่ได้เลย ใส่อร่อยมากเลยไข่ มันเป็นเหมือนไข่ต้มเครื่องเทศอะค่ะแบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวต้มมาม่าเสร็จแล้วก็จะกินอร่อย ขี้เกียจออกไปไหนแล้วเพราะตอนนี้ประมาณตี 3แล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟนะคะ ก็ไปที่กวางโจว East Railway Station เพราะว่าหลังจากที่เราอยู่ที่กวางโจวประมาณ 5 วัน เราก็จะไปต่อกันที่ฮ่องกงนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่ามีเป็นเหมือนคล้ายๆกับรถไฟอ่ะ ซึ่งเป็นรถไฟแบบสถานีเขาเพิ่งสร้างใช่ไหมเธอ เขาเพิ่งสร้างนะคะ
ไม่แน่ใจ
เหมือนกับแบบว่าไวมาก เพิ่งเสร็จเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะ เมื่อก่อนก็เคยมาเหมือนกัน แต่ว่านั่งรถไฟค่อนข้างนานประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่เขาบอกตอนนี้แป๊บเดียวถึงเลย เดี๋ยวเราต้องไปจองตั๋วกันก่อนวันนี้ก่อนที่จะไปเดินทำภารกิจอื่นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเดินทางจากกวางโจวนั้นไปฮ่องกงยังไงค่ะทำไมเธอต้องโดนตรวจกระเป๋าตลอดเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันหน้าตาแม่งเหมือนคนเถื่อน อะไรเธอเราจะไปไหน
นี่ไง มันมีเป็นภาษาอังกฤษไหม นี่ไง กวางโจว East Railway Station
เอาเลยอ่ะไป มันไม่ใช่ไอมันไม่ใช่
สายสีเหลือง
iPad มึงจะซูมทำลิงอะไรล่ะ
ไปนะเอาเนี่ยนะแต่ก็ต้องเป็นสีเหลืองนี้ถูกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ลายที่หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไง จิ้มเลยใช่ปะ หรือต้องเลือกตรงไหนวะ
พีซนี่เปล่า ticket
ใส่ตังค์เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย coin เนี่ยใส่เหรียญแล้วเนี่ย หรือแบงค์ มันกี่หยวน
เอาแล้วมันจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวถามเขาไหม
ว่าไปทางเราไปตรงไหน
มันกดไม่ได้ มันให้ดูเฉยๆ
เอาเหรอ
เอาปิดก่อนนะ
หรือเราต้องเลือกตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง ชื่อมันเปลี่ยนไปตามนี้แล้วเห็นไหม เนี่ยตรงนี้เปลี่ยนเรากดตรงนี้มันก็จะเป็นอันนี้3หยวนเอา2คน โอเค งงตลอดเวลา อันนี้ใช่ปะ ชอบแบงค์สิบเหรอ ได้ละ ต้องไปลายหนึ่งสีเหลือง
เหรอ
ใช่ เราต้องเข้าไปข้างในก่อนหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็ไปดูลายข้างในทีนึง
现在我们到2号是吗？
ต้องขึ้นมาชั้น2นะคะ กว่าจะมาถึงนะคะไม่ใช่เรื่องง่าย ก็หลงหลงงงกันไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ มันจะเป็นสถานีกวางโจว East Railway Station คือเราจะมาซื้อตั๋ว เพื่อที่จะไปฮ่องกงกันนะคะ ตอนนี้ก็ เราเลือกซื้อตั๋วแบบ First Class เพราะว่าจริงๆแล้ว First Class กับชั้น1ชั้น2ที่เนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ตอนนี้เราเข้าแถวอยู่นะคะ ไม่หลงไม่หลง ตอนนี้เราได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นตั๋วที่เราจะนั่งรถไฟนะคะ จากกวางโจวไปที่ฮ่องกง เป็นตั๋วแบบนี้ เราก็จองตั๋วล่วงหน้าเลย เพราะว่าวันนี้วันที่ 20 แต่เราจะไปกันวันที่ 24 เราต้องมาซื้อก่อน เผื่อไม่มีที่นั่งนะคะ เราก็ได้เลือกที่นั่งก่อนด้วย ก็จะได้เป็นตั๋วแบบนี้มาจ้ะ ประมาณ 179 หยวนนะคะ ไม่แพงเกือบเกือบ1,000